ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ขับเคลื่อนการร่วมมือกับชุมชน มุ่งพัฒนาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 4 หม่อง ในพื้นที่อำเภอบ้านแพงและก็อำเภอท่าอุเทนค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางรินทิพย์ วารี ศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ว่าที่พันตำรวจเอกธีรศักดิ์ โพธิ์ศรีมา ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 นายอำเภอบ้านแพง นายอำเภอท่าอุเทน และกับผู้นำชุมชน ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดนครพนม จำนวน 4 หม่องค่ะ ได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากห้วยม่วง อำเภอบ้านแพง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชูทิศวิทยา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทรายเพ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนากระเสริม อำเภอท่าอุเทน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 เพื่อรับทราบการดำเนินงาน การจัดการศึกษา การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการขับเคลื่อนโครงการตามพระราชดำริให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
ทั้งนี้ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้เน้นย้ำสำหรับแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาในพื้นที่ โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการร่วมกันปรับปรุงและก็พัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อาทิ การปรับภูมิทัศน์ การซ่อมแซมอาคารสถานที่ และการจัดระเบียบพื้นที่ใช้สอยภายในโรงเรียน นอกจากนี้ครับยังได้กำชับให้ทุกภาคส่วนร่วมกันใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างคุ้มค่า โดยเฉพาะการนำวัสดุที่เหลือใช้หรือวัสดุในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการดูแลรักษาสถานศึกษา พร้อมทั้งให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตรวจสอบและก็พัฒนาระบบสาธารณูปโภคในพื้นฐาน ได้แก่ ระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ต เพื่อให้มีความพร้อมและก็เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันครับ